ถ่ายคลิปมาให้ชมเปรียบเทียบกันนะคะ เสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ที่เป็นเขาควายแกะอุดกริ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้ค่ะ เป็นพิมพ์จัมโบ้ทันท่านนะคะ เพราะว่าเสือรุ่นนี้นี่ออกปี 2544 นะคะ หลวงพ่อเปิ่นท่านมรณภาพปี 2545 นะคะ ทันท่านนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะคะ ที่สอบถามมานะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นพิมพ์ยิ้ม เป็นพิมพ์ยิ้มนะคะ จานครบสูตร ทั้งสององค์เลย จานครบสูตรทั้งสององค์เลยนะคะ แล้วก็อุดกริ่งด้วย นะคะ ก็สุภาพสตรีบูชาได้ไหมนะคะ สุภาพสตรีบูชาได้นะคะ สำหรับเสือเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่า เอ้ย เสริมเกี่ยวกับเรื่องมหาอำนาจ ความเกรงขาม ประมาณนี้หรือเปล่า บารมีอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ค่ะ แต่ว่าจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะคะ สำหรับเสือนะคะ ฉะนั้นค่ะ สุภาพสตรีก็สามารถบูชาได้นะคะ ให้ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าชอบองค์ไหนนะคะ ระหว่างพิมพ์จัมโบ้ กับพิมพ์ยิ้มนะคะ ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เวลาพกพาง่ายค่ะสำหรับเสือ เพราะว่าเสือถือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งนะคะ ก็ห่อใส่ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็พกติดตัวได้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเลี่ยมก็ได้ค่ะ เลี่ยมแล้วทำเป็นพวงกุญแจได้นะคะ พี่ให้ชมชัดๆกันนะคะ จานยัน นี่ค่ะ ให้ชมชัดๆกัน รักพี่เสียดายน้องก็บูชาสององค์ได้เลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ